สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ <coughs> เข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับ วันนี้ทุกท่านครับ เห็น <coughs> หรือยังครับ มีคนออกมาดิ้นนะครับ ทุกท่านครับ มีคนออกมาดิ้นนะครับ ว่าขาหมูละเมิดศาล ละเมิดอำนาจศาลนะครับนะต่างๆนานา ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับทุกท่านครับ สิ่งที่ขาหมูเล่านะครับ ทุกคนก็คงจะเข้าใจว่ามันเป็นเพียงแค่นิทาน นะครับ ยอดเงินตรง ยอดอะไรตรงนะครับ อะไรทุกอย่างตรงหมด คืออะไรอ่ะมันคนละประเด็นกันนะครับ ผมเล่าถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาว ที่เจ้าสาวต้องรอเจ้าบ่าว2 ปี จากสินสอด 78,000อ่ะบ้านเจ้าสาวลดให้ 35,000นะครับ เจ้าบ่าวไม่มาแต่งก็เพราะว่าเจ้าสาวเรียกค่าสินสอดแพง นะครับ ทีนี้นะครับ เจ้าสาวก็เลยลดให้เหลือ 35,000ทีนี้เจ้าบ่าวก็ บอกว่าให้รออีก2 ปีแล้วกัน นะรออีก2 ปี ผมเล่านิทานครับ ทุกท่าน ดิ้นทำไมครับ จริงไหมครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันคือนิทาน จริงไหมครับทุกท่าน มันคือนิทาน ถ้าจะตัดคลิปไป ตัดไปให้หมด เอาไปทั้งรุ่นเลย อย่าไปเอาช่วงที่พูดประเด็นอะไรอย่างนั้น เอาให้หมดนะครับ นะเอาให้หมดนะครับ ถ้าศาลมีหมายมาเราก็ไปครับ เราก็ไปชี้แจง พยานเราก็มีเยอะแยะ จริงไหมครับ พยานเราก็มี จริงไหมครับ พยานผมก็มีว่าผมเล่านิทาน ซึ่งหัวข้อก็มีคำว่านิทาน จะเอาไปบิดเอาไปร้องเรียนใส่ชื่อด้วยนะครับ เวลาโดนกลับก็อย่าร้องละกัน นะครับ เวลาโดนกลับก็อย่าร้องละกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากให้คิดนะครับ คือวันนี้คืออาการเหล่านี้นะครับ ก็คืออาการของคนที่ ค่อนข้างที่จะ มีอาการที่จะดิ้นครับนะดูทรงรู้ว่าคือนี่คืออาการของคนดิ้น หมายมาหาผม ถ้าหมายมาหาผม ผมก็ต้องไป ชี้แจง นะครับ ไปชี้แจง แค่นั้นเองว่าสิ่งที่ผมพูด มันเป็นเพียงแค่นิทานท่าน เดี๋ยวเราจะเอาคลิปเต็มไปให้ท่านดู จริงไหมครับทุกท่าน แล้วคุณนะแล้วผมก็จะชี้แจงเหมือนกันผมก็จะเอาคลิปเหมือนกันเอาคลิปอะไรสิครับ คลิปที่เขาพูดไง เขาก็พูด ถูกต้องไหมครับ เขาก็พูด ดำมันก็พูด ไอ้โลนก็โพสต์ เราเก็บไม่หมด คุณออกมาจากศาลปุ๊บคุณพูดเลย คุณออกมาจากศาลปุ๊บคุณไลฟ์เลย นะ คุณยังไม่ออกจากศาลเลย ทนวยหัวโล้นของคุณโพสต์แล้ว โพสต์ชุมชนแล้ว เราเก็บเวลา เรามีเวลาหมด นะครับ ทุกท่าน เราเก็บไว้หมด และโซเชียลหลาย ๆ ช่องเขาก็พูดกัน เดี๋ยวผมจะเก็บคลิปไปให้ศาลดูให้หมด เท่าที่เราจำเป็น ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น การที่จะไปร้องละเมิดศาลดิ้นนะครับ ดิ้นทำไมก่อน ผมถามว่าดิ้นทำไมก่อน ดิ้นเพื่อ ฮะ นี่คือเป็นการแก้เกี้ยวที่จะเล่นในขาหมู นะครับทำไมภาค 4ไม่พูดบ้างล่ะ ภาค 4ไม่พูดบ้างล่ะ ผมถามว่าภาค 4ทำไมคุณไม่พูดบ้างล่ะ พูดดิ ไปร้องเรียนกลั่นแกล้งไอ้ขาหมูเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไป เอาหลักฐานที่ภาค 4เอามายื่นให้ศาลที่นี่ดูมุกดาหารดูถ้าจะร้องผมจริงอ่ะ จริงไหมครับว่าเนี่ยเขาก็ไปร้องกลั่นแกล้งผมว่าหาผมละเมิดอำนาจศาล ผมไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลเลย จริงไหมครับผมเล่าเป็นนิทานของผม FC ผมก็เข้าใจ อ่ะ FC ครับใครคิดว่าผมเล่าเป็นนิทาน พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์หน่อยว่าผมเล่านิทาน ใครเข้าใจว่าไลฟ์นั้นนะครับ ที่ผมพูดในวันที่16นั้นเป็นนิทาน ทุกท่านพิมพ์คอมเมนต์มาครับว่าคือนิทาน คอมเมนต์ให้หน่อยว่าคือนิทาน ผมจะได้เก็บคอมเมนต์ไปว่าเนี่ยครับ FC ผมยังเข้าใจว่าสิ่งที่ผมเล่าคือนิทานเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ ไอ้ส่วนย่อจะตรงหรือว่าอะไรผมไม่รู้ ทำไมอ่ะผมเล่าเป็นนิทานน่ะ ถูกต้องไหมครับ คุณไม่พอใจกับสิ่งที่ผมเล่านิทานก็เป็นสิ่งของคุณ คุณมีสิทธิ์ไปร้อง ผมได้รับหมายผมก็ไป แค่นั้นเองผมไม่รับหมายผมก็ไปแค่นั้นเอง นะครับแล้วคลิปหลังๆดูเวลาด้วยวันที่ด้วยนะครับดูเวลาวันที่ด้วยซึ่ง หลายคนเขาพูดกันหมด เราก็เล่าเป็นนิทานของเราอยู่แล้ว ผมไม่ได้ทุกข์ใจวันนี้ผมถามว่าผมมีความกังวลไหมผมไม่ได้มีความกังวลนะครับเพราะว่าผมเล่าเป็นนิทานแต่ว่ามันมีคนเนี่ยออกมาดิ้นคนที่มันกังวล ก็คือ เขานั่นแหละ นะครับจริงไหม ทำไมคุณรับความจริงไม่ได้เหรอ นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโซเชียลที่เป็นข่าวกันที่เป็นโด่งดังกันระดับนายก เขายังเอามาพูดกันข้างนอกกันเลย คดีเหล่าดาราเขาจะมีการเอามาพูดนอกกันเลย จริงไหมครับ เพราะฉะนั้น แล้วผมก็เป็นสื่อมวลชนนะผมทำไมผมสามารถจะพูดไม่ได้แล้วผมก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องคุณ จริงไหมครับแล้วผมก็คือพลเมืองดี นี่ครับคือการที่ไม่พอใจพลเมืองดีผมก็จะไปแย้งต่อท่านว่า ผมในฐานะพลเมืองดี นี่คือสิ่งที่เขาไม่พอใจผม แล้วผมก็จะบอกท่านว่าเนี่ยครับยังมีแปลงที่2นะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้ นะครับทุกท่านเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจ นะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจ ใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่ได้มากังวลนะครับประสบการณ์ผมมีเยอะ เรื่องขึ้นลงขึ้นศาลผมก็ผ่านมาเยอะแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นคือนิทาน นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าศาลคงจะเข้าใจ นะครับเพราะเราคือพลเมืองดี ถูกต้องไหมครับ ผมไม่ได้พูด ถูกต้องไหมนะครับ คุณยังไม่ได้ออกมาจากศาลเลย แต่คุณส่งข้อมูลให้กับพวกคุณแล้ว คุณส่งข้อมูลให้กับใครครับคุณส่งข้อมูลให้กับไอ้โรสแล้ว นะครับ คุณส่งข้อมูลให้อีป้าฝรั่งเศสแล้ว เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับกรรมป่วยอาการนะป่วยน่าจะป่วยตุยไปเลย นะครับนี่คือการไม่พอใจนะครับ นี่คือการไม่พอใจนะเสีย <laughs> นี่คืออาการของคนไม่พอใจนะครับทุกท่าน นะครับนี่คืออาการของคนที่เขามีความ วิตกกังวลใจว่า นะครับ แปลงสองเนี่ยกลัวต้องโดนแน่นอน นี่คือการที่เขาวิตกกังวลใจ นะครับแต่ผมบอกแม่ๆทุกคนเลยว่าผมไม่ได้มีความกังวลอะไรเลยเรื่องนี้ นะครับ FC ทุกคนไม่ต้องห่วง นะครับถ้ามีหมายมาเราก็ไปตามหมายแล้วก็ไปชี้แจง แค่นั้นเอง เข้าใจครับแต่ตอนนี้สังคมรู้แล้วแหละว่าคุณเนี่ย มีอาการที่ ดิ้นนี่คืออาการของคนดิ้น นี่คืออาการของคนที่ ไม่อยู่กับร่องกับรอยครับ นะ นะ ออกมาย้ำ
อะไรที่มันเข้า
<laughs> อะไรที่มันแบบ เหนื่อยใจท่านครับ เหนื่อยใจสิครับนะ เหนื่อยใจท่านครับเหนื่อยใจครับที่เจอแบบนี้ นะครับ คือเขารู้ <coughs> ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเขาในอนาคตเขารู้ครับทุกคนนะครับนะ ก็ฝากด้วยครับ ฝากท่านเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ นะครับทุกท่าน